เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับเป็นสไตล์บ้านสวนครับทรงโมเดิร์นบรรยากาศดีร่มรื่นพื้นที่กว้างติดถนนคอนกรีตนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชนไม่เปลี่ยวครับมีไฟถนนให้ด้วยกลางคืนสว่างไสวอยู่บ้านสวยเลยครับบนพื้นที่สองร้อยสามสิบหกตารางวาทรงโมเดิร์นนะครับโรงจอดรถก็ทำให้พร้อมมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวขนาดใหญ่พร้อมกับโรงจอดรถนะครับสวยงามสะอาดครับไม่เก่าไม่โทรมพร้อมอยู่ได้เลยมีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้อีกเยอะบรรยากาศก็ดีครับร่มรื่นเงียบสงบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีในราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองเนื้อที่สองร้อยสามสิบหกตารางวาอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทคุ้มๆเลยห่างตัวเมืองแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองใกล้เซเว่น ซีเจ โลตัสเล็กแค่สองกิโลกว่าๆครับห่างแมคโครหกกิโลเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ